สวัสดีครับมาครับวันนี้เรามากันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเหมือนเดิมครับเราจะมา สอนวิธีการใช้บล็อกลมสี่หุนหรือครึ่งนิ้ว เราจะอ่านตัวนี้จะเป็น อ่าเห็นไหมครับอ่าตัวนี้จะเป็นรุ่นสองแปดหนึ่งหนึ่ง รูปทรงกระทัดรัด สีเงางาม น้ำหนักก็กำลังดีครับอ่าเหมือนเดิมครับเริ่มแรก ไหนข้อต่ออ่านี่ครับข้อต่อเขา เหมือนเดิมครับแนะนำให้พันเกลียวเพิ่มสักหน่อยหนึ่งครับ ครับอ่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดห้าระดับครับตัวนี้ นะครับมีห้าระดับ เนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเหมือนกันครับสองข้างนะฮะ เหมือนกัน แต่รุ่นนี้คือชุดเขาจะเขาจะแถมอ่าเป็นพวก ลูกบล็อกมาให้ชุดหนึ่งเล็กๆน้อยๆครับมีทั้งอ่า ดำต่อลูกบล็อกชุดเล็กๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นพวกน้ำมัน น้ำมันตัวนี้ก็เราก็ใส่ หยอดเข้าไปได้ครับเพื่อขอไปเลี้ยงระบบข้างในนะฮะน้ำมันที่เขาแถมมาให้หรือถ้าบ้านเราก็เปรียบเทียบคือเป็นพวกน้ำมันจักรนี่แหละครับน้ำมันใสๆมันจักรใช้ได้เหมือนกันครับหรือถ้าไม่มีจริงก็เป็นน้ำมันเครื่องก็ได้ครับเหมือนกันมาเรามา ดูกัน เสียบลม ครับเริ่ม เริ่มจากนี่ก่อนนะเบอร์หนึ่งอ่า นะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์ห้าไม่ใช่ประหยัดไฟนะครับ อ่ามาดูอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก นี่ฮะ นี่ไปเป็นถอยหลัง ไป ตึ๊บ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม สี่ แล้วเบอร์ห้า อ่าแล้วเราจะใช้ด้านไหนแล้วก็ดันเอาครับ นี่ครับมีบอกข้างหลังซ้ายกับขวาอะไรประมาณนี้อ่ะจะใช้ด้านนี้กดทางนี้เห็นไหม ครับ อ่า โอเคแรงใช้ได้โอเคครับ
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in.